มีความมันเผ็ด ของแซ่บนะครับ บ่ต้องเอาหลาย น้ำพริกมันปูนะ กับข้าวไข่เจียวเนาะ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมหลงจ๋าไทบ้านนะครับ มื้อนี้ครับหิวข้าวแฮงๆ ครับ ได้เป็นข้าวไข่เจียวแล้วก็เป็นเนื้อไก่ซุปแป้งทอดนะครับ มากินกับนี่ครับ ทีเด็ดเลยครับ น้ำจิ้ม น้ำพริกมันกุ้งครับ แล้วก็เป็นน้ำพริกมันปูนะครับ มาลองกินนำกันเบิ่งครับ สิแซ่บขนาดใดนะครับ กลิ่นแบบหอมมาเลยนะครับ โอ้ย นี่น้ำพริกมันกุ้งครับ กลิ่นหอมมาก่อนเลย มาครับ ลองทีละอันก่อนเนาะ นี่ มีความมันเผ็ด หอมมันกุ้งคักอีหลีครับ สำหรับผู้ใดสนใจก็กดตะกร้าใต้คลิปได้เลยครับ แซ่บแฮงอีหลีครับนี่ น้ำพริกมันกุ้งกับน้ำพริกมันปูนะครับ กดตะกร้าใต้คลิปเหลืองๆ ได้เลยครับ มาเดี๋ยวสิว่าโกหกจกตานะครับ มาใส่อีกจักหน่อยครับ มา ของแซ่บนะครับ บ่ต้องเอาหลาย น้ำพริกมันปูนะ กับข้าวไข่เจียวเนาะ คำใหญ่ๆ เลย เอาผักกาดขาวครับ โอ้ย แซ่บแฮงอีหลี ลองจักเทื่อครับ น้ำพริกมันกุ้ง กินแบบ โอ้ย หอมคักหอมแน่นะครับ ใส่กับข้าวไข่เจียวนี่ เข้ากันแบบแซ่บสุดยอดเลยครับ เฮามาลองสองอย่างพร้อมกันครับ น้ำพริกมันกุ้งกับน้ำพริกมันปูรวมกันครับ อีกอันหนึ่งครับ มีความมัน หอม เผ็ด นัวครับ อีกอันอย่างหนึ่งมีความนัว แล้วก็มีความมัน เข้ากันแบบแซ่บคักอีหลีครับ อย่าลืมนะครับ ผู้ใดสนใจ กดตะกร้าใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับ แพ็คคู่นี่คือถูกกว่านะครับนี่ 200 ใบแดงนี่มีทอนนะครับ น้ำพริกมันปูแล้วก็น้ำพริกมันกุ้งจัดได้เลยครับแซ่บแฮงอีหลี